สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีนอีกแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋าหรือว่ายีนชาแนลนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางฮานอยสามนอยจะพี่น้องสูตรหนึ่งเม็ดเดียวจะเม็ดเดียวเม็ดเดียวจะวันนี้ไม่มีสักเม็ดเลยจ้ะพี่น้องจ๋า หลังจากที่ตามมาติดๆเนาะตามกันมาติดๆวันนี้ก็ขอหยุดพักสักวันหนึ่งเนาะ วันนี้หลุดกระจายเลยจ้ะพี่น้องจ๋าหลุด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 จะไม่มาสักรอบเลยจ้ะสำหรับเด่นสามเนาะ แต่นี่นะคะที่ยิน ถ้าใครได้ไปดูไปดูสูตรสามตัวเนาะ ตลกมากจ้ะพี่น้องจ้ะสูตรสามตัวยีนนี่แต่ยีนให้ดูนะคะ สูตรสามตัวนะคะสามตัวเจาะไม่เข้านะคะแต่ ยีนแถมให้เลขวิ่งนะคะ วิ่งก็ได้รูดก็ได้เนาะยีนบอกแค่ว่าเลขวิ่งเนาะ ยีนบอกว่า <laughs> ยีนเน้นรอบให้ด้วยนะคะยีนเน้นรอบให้ด้วยนะรอบพิเศษเด่นสามสามไม่มาเลยวันนี้มาศูนย์ตัวรองนะคะ แล้วรอบปกติ เน้นเน้นให้ด้วยนะเด่นหนึ่งรองสี่ สี่ไม่มาเนาะสี่ ถ้าวิ่งตัวเดียวก็สี่อยู่รอบ วี ไอ พี ก็มาหนึ่งนะคะ มาหนึ่งอยู่นะคะรอบปกติแล้วรอบพิเศษศูนย์ก็มานะคะสำหรับสายวิ่งเนาะ แล้วรอบ วี ไอ พี ให้เด่นสองรองห้ามาห้าจ้ะ ตลกมากเลยวันนี้แต่สูตรหนึ่งนี่ไม่ได้เรื่องเลยวันนี้ สูตรหนึ่งสูตรหนึ่งไม่ได้อะไรเลยวันนี้สูตรหนึ่งไม่มาเลยสักตัวไม่มาสักเม็ดเลยเม็ดเดียว ขอแค่เม็ดเดียวก็ไม่มาเนาะ ยังไงก็ชมลุ้นต่อเนาะพี่น้องเนาะ ชมลุ้นต่อนะคะ แล้วสำหรับสูตรสูตรสองเนาะเดี๋ยวได้ให้ดูสูตรสองก่อน สูตรสองนะ ตัวเด่นมานะคะรอบพิเศษนี่ บอกวิ่งได้รูดได้นะคะชอบหนึ่ง ถ้าใครตามตามตัวเดียวของยีนนะคะ เพราะว่าสูตรหนึ่งหลุดไปแล้วเนาะมาดูสูตรสอง อันนี้เน้นชอบนะคะ เน้นชอบก็ เน้นรอบพิเศษกับปกติให้แค่นั้นนะคะ ส่วนน้อยที่จะมา วี ไอ พี จะส่วนมากส่วนมากก็จะมาแค่พิเศษกับปกตินะคะสองรอบแล้ว ถ้ามารอบ วี ไอ พี ก็คือจะ นานๆรอบนี้ก็เน้นสูตรวัดใจเนาะก็ เน้นรอเออเน้น นี่ตัวที่ยีนเน้นให้เนาะหนึ่ง หนึ่งยีนเน้นให้พิเศษกับปกติ สำหรับเด่นหนึ่งนะเพราะว่ายีนอาจจะเจาะไม่ถึงเนาะ แล้วดูสิมาแปดหนึ่งเนาะยีนเจาะหนึ่งเก้า เจาะหนึ่งเก้าแปดไม่มาเนาะพี่น้องแปดไม่มาจ้ะ ก็ถ้าใครตามหนึ่งยีนก็น่าจะโอเคเนาะวันนี้ก็มาตามสูตรหนึ่งเม็ดเดียวกันต่อเนาะพี่น้อง ตาม รุ่นต่อจ้า ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะวันที่สิบห้า สิบห้าวันที่สิบห้าวันที่สิบห้าก็ ลาวพัฒนานะคะพี่น้องยีนก็ทยอยลงสูตรให้แล้วนะคะก็ไปรับชมรับฟังได้นะจ๊ะ แล้ววันที่สิบหกก็แนวทางรัฐบาลไทยนะคะก็ลง ลงให้เรียบร้อยแล้วจ้า ก็ไปตามรับชมรับฟังได้ ทุกสูตรนะจ๊ะ ชอบสูตรไหนก็ตามสูตรนั้นเนาะ วันนี้ก็มาตามต่อวันที่สิบห้าเนาะพรุ่งนี้ก็มีทั้งฮานอยมีทั้ง ลาวพัฒนาจ้าลาวพัฒนางวดที่แล้วก็บนล่างนะจ๊ะพี่น้องอย่าลืมไปรับชมรับฟังได้นะคะ ที่สิบห้าเดือนสามปีหกสี่จ้า ยิ่งจะเขียนตัวใหญ่ๆให้นะคะ สำหรับตัวเลขนะจะเขียนตัวใหญ่ให้แนวทาง ฮานอย สามนอยจะพี่น้องจ๋าสูตรหนึ่งเม็ดเดียวเม็ดเดียว เดียวเม็ดเดียว ให้เด่นไปเลยตัวเดียวโดดๆเดียวๆหรือใคร เด่นเม็ดเดียวเด่นเม็ดเดียว เด่นเม็ดเดียวนะคะอุ๊ย สองจ้ะพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า พอดี กล้องเขาก้มหน้าลงเองจ้ะพี่น้อง ต่อเนาะเด่นเม็ดเดียวนะคะ เด่นเม็ดเดียวเดี๋ยวจะเน้นรอบให้นะคะ ก็ที่ทำสูตรมาก็สูตรพิเศษนี่แหละค่ะพี่น้องจ๋าสูตรพิเศษกับ กับปกตินี่แหละค่ะ พิเศษไม่มาก็ ก็ปกตินะคะก็เน้นให้แบบนี้เนาะ สูตรดั้งเดิมเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ได้เด่นสองมาก็จะรูดอย่างเดียวเลยจ้ะพี่น้อง แล้วก็จะเน้นตัว ชอบให้นะคะ โอ้ปากกาเนาะ เป็นอะไรนี่ สองศูนย์สองหนึ่ง สองสอง สองสาม เดี๋ยวจะยกตั้งให้อีกทีหนึ่งนะคะ สองสี่สำหรับพี่น้องท่านไหนมองไม่ค่อยเห็นเนาะก็เวลาแคปหน้าจอแล้วก็ไปขยายนะคะขยาย ขยายหน้าจอนะคะภาพก็จะใหญ่ ตัวหนังสือก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้าจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวจะเน้นตัวที่ชอบให้นะคะ ตัวที่ชอบ สองศูนย์จ้า ก็สองหนึ่ง สองแปด สองเก้านะคะ สองห้า สองหก สองสามสองสี่ ก็ตัวการเบิ้ลนะพี่น้องการเบิ้ลไว้นะคะแต่ยีนไม่ติ๊กให้นะคะติ๊กเอาแค่นี้เนาะ เน้นให้แค่แปดคู่เท่านั้นนะคะแคปหน้าจอไว้ได้นะคะพี่น้องจ๋า แคปหน้าจอไว้ได้จ้าพี่น้องจ๋าสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะคะ ท่านไหนไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านเลยนะคะ ตัวเดียวเนาะเน้นรูดอย่างเดียวจ้ะตัวเด่นตัวเดียวเน้นรูดอย่างเดียวนะคะ แต่ถ้าใครชอบหลายตัวก็ต้องตามรับชมรับฟังต่อนะคะสูตรต่อไปเนาะสำหรับสูตรนี้ก็ให้ตัวเดียวจริงๆค่ะจะวิ่งจะรูดก็ตัวเดียวนะคะ แคปไว้จ้าสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะคะท่านไหนไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านเลยจ้า ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยีนด้วยนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ใหม่เพื่อนใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปใหม่ๆนะจ๊ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ